ถึงวัดแล้วครับ วัดเลิศสวัสดิ์เขาจันงาม พอเข้ามาถึงบริเวณวัดนะครับ ก็จะมีต้นจันผาสวยงามมากครับ จึงเป็นที่มาของวัดเขาจันงามนั่นเองครับผม ความสำคัญของภาพเขียนสีที่เขาจันงามแห่งนี้นะครับ เป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญแห่งหนึ่งของภาคอีสาน โดยสำรวจพบครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2526 บริเวณที่ปรากฏเป็นภาพเขียนสีนี้นะครับ ก็เป็นเพิงผาหินทราย ทางเข้านะครับก็จะมีหินก้อนใหญ่มากครับ อลังการมากครับ เป็นหินทราย สุดยอดเลยครับ ทางเดินขึ้นไปชมภาพเขียนสีนะครับ ก็จะมีป่าไม้ มีสิงสาราสัตว์มากมายเลยครับ แล้วก็ มี เห็นอยู่นี่นะครับ เป็นกระรอกขาว นี่ครับ กระรอกขาวสวยมากครับที่นี่ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ เดินดูป่า เดินดูสมุนไพร แล้วก็เป็นสถานที่ที่เหมาะอย่างยิ่งครับกับการอาบป่า Forest Therapy ครับ ต้นไม้แต่ละต้นนะครับ ก็จะมีป้ายบอกนะครับว่าชื่ออะไรบ้าง แล้วก็ มี QR Code ให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมศึกษาเส้นทางธรรมชาติด้วยครับ ผมกำลังเดินเข้าไป ชมภาพเขียนสีนะครับ เราก็เห็นหินทรายก้อนใหญ่มหึมานะครับ ซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงหลายล้านปีมาแล้วนะครับ น่าสนใจแล้วก็ต้องค้นหาเพิ่มเติมว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับสำหรับหินทรายก้อนใหญ่ขนาดนี้นะครับ เราเดินเข้ามาข้างในแล้วครับ นอกจากจะเห็นความใหญ่มหึมาของหินแล้วนะครับ ก็จะมีต้นไม้มีรากไม้ต้นไทรเยอะแยะเลยครับ นี่คือเป็นทำเล มาถ่ายทำละครภาพยนตร์อยู่หลายเรื่องเลยทีเดียวนะครับ พื้นที่ถ้ำเขาจันงามแห่งนี้นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่ด้านลาดของเขายายเที่ยง ซึ่งก็ปรากฏมีหินทรายโผล่ระเกะระกะ เป็นแท่งหินแล้วก็เพิงผา ซึ่งชุมชนท้องถิ่นสมัยก่อนเนี่ยก็เรียกว่าถ้ำเขาจันงาม เมื่อเรามาถึงบริเวณเพิงผาแห่งนี้แล้วนะครับ ก็จำเป็นจะต้องสักการะพระประธานประจำสถานที่แห่งนี้ก่อนนะครับ ถึงแล้วครับภาพเขียนสียุคโบราณนะครับก็จะอยู่ด้านบนประมาณ 3-4 เมตรนะครับก็จะสังเกตเห็นเป็นภาพเขียนสีออกสีแดงน้ำตาลนะครับ บางส่วนก็เลอะเลือนลงไปแล้วเนื่องจากว่าเวลา 3,000-4,000 ปีที่ผ่านมานะครับก็อาจจะมีผลต่อสีเกิดปฏิกิริยาเคมีกัดกร่อนอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็พอจะเห็นเค้าลางของภาพเดิมซึ่งมีขนาดใหญ่พอสมควรครับ ด้านนี้จะชัดเจนยิ่งขึ้นครับ จะเห็นว่าด้านซ้ายนี่ก็มีรูปคนล่าสัตว์นะครับใช้ธนูใช้พลุ แล้วก็มี สุนัขด้วยนะครับ มี คนเลี้ยงดูกับเด็กเหมือนเล่นกันอยู่นะครับแล้วก็มี คนที่หลังค่อมๆอาจจะเป็นคนสูงอายุเป็นต้นนะครับแล้วก็มีการร่ายรำพิธีกรรมต่างๆนะครับ ซึ่งจากการศึกษาเพิ่มเติมในลักษณะการเขียนสีดังกล่าวนะครับก็พบว่าภาพเขียนสีเนี่ยเขียนด้วยสีแดงวัตถุประสงค์ก็น่าจะเพื่อเป็นการเล่าเรื่องราวกิจกรรมของชุมชนมนุษย์ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายราวประมาณสัก 3,000 ถึง 4,000 ปีมาแล้วนะครับซึ่งประกอบไปด้วยภาพมนุษย์ 32 ภาพแบ่งเป็นผู้ชาย 28 ภาพผู้หญิง 2 ภาพแล้วก็เด็ก 1 ภาพนะครับภาพสัตว์ที่สำคัญก็คือไก่หรือว่าอาจจะเป็นนกก็ได้นะครับภาพสัตว์คล้ายๆเม่นภาพสัตว์คล้ายๆกับเสือและก็สิงโตและภาพของสุนัขรวมถึงภาพของอาวุธที่ใช้ในการ ประกอบ อาชีพหรือว่าไปล่าสัตว์นะครับก็เป็นภาพประกอบอาวุธที่มีจำนวน1ภาพซึ่งในนี้ก็ได้แก่พวกคันธนูแล้วก็ลูกศรครับ ที่บริเวณศาลาทางด้านหน้าของทางเข้าภาพเขียนสีนะครับก็จะมีการแสดงนิทรรศการจำลองที่มาที่ไปของภาพเขียนสีโบราณนะครับอย่างเช่นในภาพนี้นะครับก็จะเป็นการ บอกถึงกระบวนการในการ ผลิตสีแล้วก็การระบายสีการนำไปเขียนบนหน้าผานะครับก็จะเห็นเรื่องของการถลุงเหล็กการใช้แร่เหล็กต่างๆกระบวนการในการตีเหล็ก นะครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ในการเขียนสีนะครับเห็นว่าภาพทางด้านขวานี้ก็จะเป็นการใช้บันไดไม้นะครับคนก็จะปีนขึ้นไปวาดรูปเขียนสีต่างๆนะครับบนหน้าผานะครับก็จะมีเรื่องของดินที่เป็นสีนะครับเรื่องของกาวแล้วก็พู่กันในการใช้นะครับ ถัดไปก็จะเป็นการ แสดงความหมายแล้วก็การเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องกับภาพเขียนสีนะครับเห็นว่าในแต่ละภาพของภาพเขียนสีนะครับก็จะบ่งบอกถึงเรื่องราวของอุปกรณ์ของมนุษย์ในยุคโบราณที่ใช้นะครับอย่างเช่นหน้าไม้หรือว่าพลุซึ่งเป็นเครื่องมือในการล่าสัตว์นะครับ นอกจากนี้ก็จะเป็นการแสดงถึงการเลี้ยงลูกซึ่งก็มีมานานช้านานแล้วนะครับนี่ 4,000 ปีก็ภาพนี้เป็นภาพที่บ่งบอกถึงการเลี้ยงลูกนะครับเห็นว่าในป้ายนิทรรศการแห่งนี้นะครับก็มีการบอกถึงสีที่ใช้นะครับแล้วก็คนที่วาดนะครับ ต่อไปก็จะพูดถึงการล่าสัตว์นะครับซึ่งก็จะเห็นว่า มีคนที่ใช้พลุนะครับในการที่จะล่าสัตว์นอกจากนี้ก็มีสัตว์เลี้ยงอยู่ด้วยนั่นก็คือสุนัขนะครับซึ่งก็เป็นภาพเขียนสีที่ปรากฏสัตว์ ที่อยู่กับมนุษย์นั่นคือสุนัขที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยในขณะนี้นะครับก็มาอยู่ดูได้นะครับที่วัดเขาจันงามนะครับวัดเลิศสวัสดิ์นั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็นภาพที่แสดงถึงพิธีกรรมนะครับก็เป็นสุภาพสตรีที่เต้นการเต้นนี้คงเป็นการสื่อถึงพิธีกรรมบางอย่างประเพณีบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อความศรัทธาของคนในยุคนั้นนะครับ นอกจากนี้ก็เป็นภาพที่แสดงถึงคนที่มีอายุช่วงวัยแตกต่างกันนะครับไม่ว่าจะเป็นคนแก่ก็จะเป็น วัยครอบครัวแล้วก็เด็กที่สังเกตเห็นคนด้านซ้ายนะครับที่สูงกว่าเพื่อนนะครับก็จะมีลักษณะของหลังโก่งการที่ผู้เขียนแสดงถึงภาวะหลังโก่งเนี่ยก็อาจจะเป็นนัยยะที่บ่งบอกถึงคนสูงอายุคนแก่นะครับแล้วก็มีเด็กที่อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวในชุมชนสมัยก่อนนะครับ ภาพต่อไปก็เป็นภาพของชายหนุ่มนะครับก็มีร่างกายกำยำล่ำสันแล้วก็มีทรงผมมีเครื่องแต่งกายที่บ่งบอกถึงความเป็นเพศชายนั่นเองนะครับ